นี่ครับ สวัสดีครับ ได้พ่อกวยมาหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้เน้นแบ่งเน้นไวครับ มีทีเด็ด มีพร้อมบัตรด้วย เป็นงอนะครับ เป็นแม่นางกวักงอ แล้วก็มีสิงห์งอ แล้วก็มีนี่ทีเด็ด ขุนแผนผงน้ำมันครับ นี่ เจอไม่ได้ เจอต้องเช่าครับ เพราะว่าเป็นของหายากครับ อ่ะ มาไล่ทีละองค์แล้วกัน องค์แรก เอาองค์นี้ก่อนแล้วกัน นี่ องค์นี้ครับ เป็นสมเด็จปกโพธิ์นะครับ หลังยันต์มินะนะ เนื้อผงน้ำมัน เป็นเนื้อผงน้ำมันนะ ปกติแล้วครับ ผมแบ่งบูชานะครับ อยู่ 2,500 ต่อองค์นะ หลังยันต์มินะนะนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว องค์นี้ 1,900 พอนะ มีขอบตรงนี้นิดนึง นิดเดียว นี่ เอาสมเด็จต่อเลย แต่อันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพธิ์ย้อย ฐานร่องบล็อกถอดครับ บล็อกถอดคือบล็อกที่พ่อกวยทำเองครับ ทำเอง มวลสารท่าน ท่านเสก เห็นไหม สังเกตดูพระเนี่ย ก้อนมวลสารท่านนะครับ พระองค์นี้บอกเลยโคตรสวยเลยนะ พระจะมีแตกลายบ้างนิดหน่อยนะครับ มีแยะบ้างนิดหน่อย แต่เป็นแค่ผิวๆ นะ เพราะว่าพระท่านทำเอง เนี่ย เห็นไหม ปกโพธิ์จะตื้นหน่อยนะครับ พระรุ่นเนี้ยเป็นปี 12 นะครับ มีลงหนังสือชัดเจนเลย น่าใช้ไหมพี่ องค์เนี้ย สีเหลืองนะครับ ออกเขียวๆ นิดๆ นะครับ นะ เป็นผงน้ำมันเลย แบบนี้ครับ พี่ๆ แบ่งบูชาเอาแค่ 2,600 พ่อกวยทำเองครับ มวลสารท่าน ท่านเสก ออกวัดโฆสิตารามปี 12 ปกโพธิ์อยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับ เอา 2,600 ครับ ไปต่อ นี่นะ เอานี้ เอานี้ นี่ ใครอยากได้พร้อมบัตรนี่ นางกวักเนื้องอแกะ นี่นะ นี่ ปี 21 นะครับ เลี่ยมเดิมจากวัดนะ นี่ พร้อมบัตรแล้ว ออกบัตรมาแล้วครับ เป็นบัตรสมาคมเนาะ นี่ อ่ะ แบบนี้ครับ ขายกัน 3,500 4,500 นะครับ จะบอกให้ ถ้ามีบัตรแล้วอะ คนจะขายกันแพง ผมเอา 2,700 ครับ ชอบรีบทักเลย อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นสิงห์ครับ สิงห์จริงๆ แพงกว่านะ แพงกว่านะครับ ถ้ามือแรงๆ นี่ขาย 4-5,000 ถึง 6,000 เลยก็มี อันนี้เลี่ยมเดิมครับ เป็นเลี่ยมสีชมพู เลี่ยมเดิมครับ ตัวจริงเสียงจริง นี่ นี่ อันนี้ องค์นี้สภาพสมบูรณ์เลยนะ คือสภาพแบบว่าสมบูรณ์เลยนะครับ กรอบเกือบไม่แตกอะไรนะ แต่กรอบเก่าถึงยุบเลยเห็นไหม นี่นะ ตัวจริงครับ แบ่งบูชาครับ เอา 2,700 ครับ สิงห์ขายกันแพงพี่ 2,700 นี่พาราเบสิกเลย เบาๆ เลย เอา 2,700 ครับ นี่เลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ ไปต่อ นี่ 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 นางพญาครับ ลงกู่วัดหนองอีดุกได้มาหนึ่งองค์นะ ปกติผมแบ่งอยู่ 2,500 ถึง 3,500 นะครับ องค์นี้ แบ่งไวๆครับเอาแค่ 1,900 พอ จะต้องเป็นร่างยันตัวนี้เท่านั้นนะครับร่างยันอิติ ลงกู้วัดน้องลูกปี 15ไปต่อองค์สุดท้ายครับอันนี้ครับนี่ พระคุณแผ่นเนื้อผงน้ำมันครับ โอ้โหแบบนี้นะบอกเลย นิยมทั้งนิยมทั้งหายากนะครับพระเล่นหมื่นกว่าบาท พระคุณแผ่นเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้ได้มาแล้ว1องค์ โอ้โห หายากนะ อันนี้เป็นร่างลายกระดานด้วยนะ ร่างลายกระดานนะครับก็คือพระ วางบนพวกกระดานนะครับวางบนพวกไม้กระดานแบบสร้างแบบโบราณเลยเพราะว่าพระเป็นพระพ่อกวยทำเองนะ อันนี้สร้างปี 15นะครับออกวัดโคสีตารามเลยทางเกตพิมพ์จะตื้นนิดนึงท่านถอดพิมพ์มาแล้วท่านก็สร้างวางบนกระดานเลย นี่ สวยจริงองค์นี้สวยมากบอกเลย สวยเดิมพระแบบโอ้โหผิวเดิมไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับนี่พร้อมเลี่ยมขึ้นคอเลย หายากนะนิยมด้วยเนื้อผงน้ำมันนี้จะแพงกว่าพวกเนื้อดินนะ น่าจะแพงนะครับเพราะว่าหนึ่งจำนวนการหมุนเวียนมันน้อยครับ และมีประสบการณ์สูง ด้วยเป็นเนื้อผงน้ำมันครับจะมีมวลสารที่แน่นๆหน่อยมวลสารพวกผงพุทธคุณต่างๆเยอะครับมีประสบการณ์สูงก็เลยเล่นกันแพงนิดหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับ 12,000 15,000องค์นี้ผมเอาไวๆครับเอา 9,700เอาไม่ถึงหมื่นครับสภาพกิบขนาดนี้พี่ๆเอา 9,700 ใครชอบรีบทักเลย ให้ช่วงนี้เท่านั้นนะครับพี่ๆเพราะว่าพระมันหมื่นกว่าครับก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นหมื่นกว่านะหมื่นสัก 12,000นะครับ ใครดูวิดีโอนี้อยากได้คุณแผนแจมๆเปรี้ยงๆเลยนะ นี่ตัวจริงๆแล้วก็เป็นเนื้อนิยมด้วยห้อยแบบว่าไม่อายใครเลยนี่เลยครับ เอา 9,700นะใครชอบครับใต้คอมเมนต์เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยใครแชร์ให้ขอบคุณมากใครคอมเมนต์ขอบคุณอย่างยิ่งครับโอเควันนี้สวัสดีครับ